ก็สวัสดีครับ ก็ตามหน้า ช่องวิดีโอเลยนะฮะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสอน เทคนิคหรือวิธีทำนะครับคร่าวๆนะฮะ กับตัวแผ่นคล้ายๆแผ่นกั้นคุย แผ่นเฟสชิลคล้ายๆแผ่นเฟสชิลที่มันกั้นไว้หน้าข้างหน้าครับแต่อันเนี้ยเราจะมาทำแผ่นกั้นวางโต๊ะนะครับสำหรับ คุยเรื่องงาน คุยเรื่องเอกสารนะครับป้องกันโรคโควิดนะฮะตอนนี้ก็ เนาะเศรษฐกิจแล้วก็ ประเทศไทยนะครับ แล้วก็หลาย ๆ ประเทศทั่วโลกนะฮะก็ ติดต่อโรคระบาดโควิดกันอยู่นะฮะตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนทำแผ่นกั้นคร่าวๆวิธีง่ายๆนะครับโดยใช้แผ่นใสแผ่นอะคริลิกนะครับแผ่นอะคริลิกตามดังภาพวิดีโอที่กล่าวหน้านี้มาก่อนแล้วอะแผ่นใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ประมาณถ้าแผ่นใหญ่ซื้อใหม่เลยนะครับ มันจะอยู่ในประมาณ 1,240 บาทนะถ้าที่ผมซื้อมานะครับจะอยู่ในราคานี้นะฮะแผ่นประมาณนี้นะครับดูตามเพจมันนะครับ ผมจะใช้3มิล3มิลนะครับไซส์นะครับ123นะก็ประมาณ120นะครับคูณ245 2 เมตรกว่านะฮะก็ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้3มิลนะฮะส่วนแลฐาน ตัวเนี้ยผมจะใช้5มิลนะครับเพื่อความแข็งแรงนะฮะ ความหนา5มิลนะครับแต่แผ่นปิดกั้นระหว่างคุยนะครับโรคโควิดเนี่ยเราก็จะใช้อยู่ประมาณ3มิลอย่างที่ผมถ่ายบอกไว้นะครับก็ประมาณนี้แต่ทีเนี้ยตามแผ่นขนาดมันไม่ได้มีมาตรฐานหรอกนะครับมันก็แล้วแต่ขนาดโต๊ะหรือขนาดที่คุณจะทำนะครับว่าจะเอากว้างเท่าไหร่ นะครับกว้างเท่าไหร่สูงเท่าไหร่นะฮะโดยที่เราต้องใช้ในดินสอวัดกับไม้บรรทัดวัดนะครับแล้วในการตัดนะฮะตัดนะครับตัด เราต้องใช้ใบแบบนี้ตัดนะครับ หรือเราจะใช้ตัวใบตัด ใบตัดที่เป็นตัดเหล็กก็ได้นะครับแต่ผมว่าไม่เหมาะอันนั้นตัดแล้วมันจะละลายนะครับอันนั้นมันใช้ความเร็วสูงนะครับพอมันใช้ความเร็วสูงมันจะเกิดความร้อนนะครับไอตัวนั้นอ่ะไอใบแบบที่หินเจียอ่ะสักครู่นะเดี๋ยวผมไปหาใบเปล่า ถ้าใบแบบเนี้ยครับใบตัดเหล็กนะฮะใบตัดเหล็ก อันเนี้ยเขาเรียกว่าใบตัดกระเบื้องอันนี้ใบตัดเหล็กถ้าใบตัดเหล็กแบบเนี้ย มันไม่มีแผ่นตัวระบายแบบนี้นะครับไม่มีช่องระบายแล้วมันจะตัดแล้วพอมันเจอเกิดความร้อนสูงแล้วมันจะเป็นกับเหนียวเหนียวอ่ะแล้วมันกระเด็นใส่ตัวเราอ่ะมันร้อนนะครับมันร้อนนะฮะมันถึงไม่เหมาะนะครับกับใบตัดเหล็กใบนี้มันต้องเหมาะกับใบเหล็กแบบนี้นะครับ ใบเหล็กแบบนี้นะฮะเพราะว่าหนึ่งอย่างมันมีช่องระบายความร้อนมันตัดแล้วมันจะเป็นขลุยนะครับมันจะไม่กระเด็นใส่ตัวให้ร้อนนะครับแต่ในการตัดนะฮะเราต้องควรใส่แว่นตาใสด้วยนะครับเพื่อการเศษพลาสติกเข้า หน้าเข้าลูกตานะครับจะเกิดอันตรายได้นะฮะการแบบนี้พอเราตัดเสร็จปุ๊บอ่ะเราจะเจียขอบข้าง เจียขอบข้างหรือเจียขอบนี้ นะครับเราจะต้องใช้ใบกระดาษทรายขัดนะครับแต่งขอบมันหน่อยนะครับแต่งขอบมันหน่อยมือต้องนิ่งหน่อยนะครับมือต้องนิ่งหน่อยครับตัดให้ตรงนะครับตัดให้ตรงเราวัดตามขนาดของเรา นะครับให้พอเหมาะที่เราต้องการนะครับขาเราจะสูงเท่าไหร่ก็ได้เพราะมันไม่มีความมาตรฐานอยู่แล้วเราก็กะเอาเองแต่ตัวเนี้ยฐานง่ายๆอ่ะเดี๋ยวผมจะวัดนะตัวนี้นะ ผมก็ทำไม่เท่ากันหรอกก็แล้วแต่สถานที่นะครับแล้วแต่โต๊ะที่เราจะวางตัวนี้นะครับถ้านับเป็นเซนนะครับสูง23ครึ่งนะครับสูง23เซนครึ่งนะครับสูง23เซนครึ่งกว้างนะครับ ความกว้างนะครับ ความกว้างผมเอาเป็น26เซนครึ่งนะครับกว้าง26เซนครึ่งนะครับ แล้วก็เรามาดูฐานตรงนี้หัวของมันตรงนี้6เซนนะครับ6เซน แล้วผมส่วนใหญ่ผมจะเอาลึกลงไปเนี่ยอุ้ยโทษทีครับลึกลงไปอยู่ประมาณ16เซนนะครับลึกลงไปอยู่ประมาณ16เซน ลึกลงไปอยู่ประมาณ16เซนแต่ ถ้าเราตัดตรงเนี้ยแล้วเราจะเอาแผ่นที่เราตัดมาเทสเดี๋ยวมันจะเป็นรอยเดี๋ยวมันจะไม่สวยนะครับเราต้องมีแผ่นเศษพลาสติกที่เราเอาของไอ้ตัวเนี้ย ตัดเป็นเศษทิ้งไว้เนี่ยครับเราลองมาเสียบดู ให้มันเหมาะนะครับเหมาะไม่งั้นเราก็เอาไอ้ใบตัวเนี้ยนะครับแต่งเข้าไป จีแต่งเข้าไปหน่อยนะฮะให้มันฟิตนะครับอย่าให้มันหลวมเยอะอย่าให้มันหลวมเยอะพอตอนเสียบเข้าไปแล้วมันจะแน่นนะครับพอตอนเสียบเข้าไปแล้วมันจะแน่น นะฮะก็ประมาณนี้เดี๋ยว นี่ นะครับ ประมาณนี้แล้วหนึ่งอย่างผมจะบอกเทคนิคอีกหนึ่งอย่างคือถ้าสมมุติว่าเราเสียบเข้าไปอย่างนี้แล้วนะครับ มันจะเกิดการทำการล็อกให้อยู่เราต้องเจีย ตรงนี้นะครับให้เท่ากับ5มิลนะฮะเจียล็อกของมันนะครับแล้วแต่เราจะเอาเข้าไปเท่าไหร่ก็ได้1เซนก็ได้นะครับ1เซนก็ได้พูดง่ายๆนะ1เซนแล้วเราเอาต้องเอาทำให้มันกว้างประมาณ5มิล เพื่อให้เราเสียบเข้าไปให้มันฟิตๆอย่างเงี้ยครับเสียบเข้าไปให้มันฟิตๆเพราะว่าหนึ่งอย่างพอมันเสียบเข้าไปแล้วไอ้ขาล็อกตัวเนี้ยมันจะมาล็อกค่อมกับตัวนี้ แล้วมันจะทำให้การแน่นได้นะครับมานะครับ และการตัดนะครับต้องขอให้มือนิ่งหน่อยครับแล้วถ้าแผ่นใหญ่ก็ต้องช่วยกันจับนะครับก็ต้องใช้หลายคนหน่อยเนาะหลายคนหน่อยนะฮะช่วยกันจับแล้วเราก็เจียมุมหน่อยเจียมุมแต่งนะครับเจียมุมแต่ง ให้ลบคมนะครับเดี๋ยวเผื่อการเดินผ่านหรือมือไม้ไปโดนนะครับมันก็เกิดอันตรายได้แล้วก็ลบคมหน่อยตามแถวนี้เราก็เจีย ลบให้มันสวยนะครับ พอเราทำเสร็จแล้วปุ๊บวัดเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วทุกอย่างเราก็ทำการรื้อก็คือแกะพลาสติกออกพอแกะเราแกะไอ้ไม่ใช่โทษทีแกะกระดาษออกนะครับพอแกะกระดาษออกเสร็จปุ๊บเราทำการเสียบนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูช่วงในการแกะกระดาษแล้วเราจะทำการเสียบแล้วเราจะมาตั้งโชว์ให้ดูเลยนะครับพอเสร็จแล้วหน้าตามันจะเป็นยังไงนะฮะ ก็นี่นะครับที่กัน เวลาขณะคุยกันโรคโควิดนะฮะวางสำหรับบนโต๊ะหรือ ตรงไหนก็ได้ที่เราต้องใช้การสนทนายื่นเอกสารหรืออะไรต่างๆนะครับเพื่อกันเชื้อโรคระหว่างการคุยกันนะครับก็เป็นแบบนี้ครับวิธีคร่าวๆง่ายๆครับสามารถทำกันเองได้นะครับ ก็โดยใช้แผ่นอะคริลิกนะฮะตัดนะครับเป็นประมาณแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราประกอบแล้ว นะฮะ ก็จะสวยงามแบบนี้นะครับ โอเคครับก็เหมือนเดิมฮะถ้าชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกับ สอนวิธีทำตัวกั้นหน้ากาก ตัวกั้นแผ่นกั้นนะครับแผ่นกั้นคุยโรคโควิดโรค19นะครับกับโรค19นะครับโอเคครับถ้าชอบ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับถ้าพูดผิดอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะฮะแล้วก็ภาพเพิ่มวิดีโออาจจะไม่สวยก็ขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ